โอ้หมัดหน้าหมัดหน้าแล้วตามด้วยหมัดได้แล้วโอ้โหหมัดโต้ หมัดหน้าโดนหมัดครับทำต่อกันคุณครับผมของผู้จัดการนะครับโอ้มวยของหลังยอดมวยโอ้โหเดนแมนเป็นผู้หญิงนะครับผม โอ้โห
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ Mr. Fight นะผมเดี๋ยว โปจะลงต่อยนะผมนี่กับพี่ปีเตอร์นี่ warm มันอยู่ครับ warm มันอยู่ โอเค เจอใครเจอนักมวยไทยอาชีพด้วย
นักมวยไทยอาชีพนะครับ
ใช่ โปต่อยกับผู้ชายแล้วเป็นนักมวยไทยอาชีพด้วยนะครับผมน้ำหนักเท่ากัน ไม่มีเสียเปรียบอะไรนะคือต่อยอย่างที่วันนี้ บอกเลยคือ
เรื่องเพศนี่มีผลทางโซเชียลไหมครับ
ไม่มีผลครับคนเราเท่าเทียมกันต่อยกันได้ถ้าซ้อมมาดีครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูได้เลยครับโปรเดนแมนเจอกับนักมวยไทยอาชีพของที่นี่แหละที่ยิมนี่แหละ ผมจะเจอกันนะ
คู่ต่อไปนะครับถ้าเตรียมตัวเรียบร้อยก็ลงไปเลยไป
ไป
เหลือไม่น่าจะเป็นคู่สุดท้ายหรือเปล่าเหลือไม่กี่คู่แล้วนะครับมา
โปรเดนแมนโปรเดนแมนผู้หญิงอะ โปรเดนแมน ไม่รู้
เอื้อเฟื้อสถานที่โดยแซมมี่มวยไทยยิมมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ ทิวทีมวงเมืองมีนนะขวามือชื่ออะไรครับ
โอ้ทีมโกโมมินด้วย
โปเดนแมนนึกยังไงมาต่อย
ขอสั่งขอสั่ง ขอสั่งขอสั่ง
โปเดนแมนกับทิวนะครับผมคู่นี้ น่าจะเป็นคู่ปิดท้ายรายการหรือเปล่าปิดท้ายรายการ
เฮ้ยไอ้นี่ยังไม่ได้ต่อยเลย
กระจับและไม่จะมีแพ้ทอย
โอ้โหยังไม่ใช่คู่สุดท้ายนะครับยังไม่ใช่คู่สุดท้ายนะครับ
โบโต้
โปเดนแมนนะครับจะเป็นผู้หญิงนะครับผมพบกับมีน นะครับผม มาชมกันจะเป็นยังไง
Very good, Paul. That's it. Pressure. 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 Yeah, pressure activity.
โอ้ หมัดหน้าดีมากครับโปเดนแมนนี่ครับ
Pressure activity.
หมัดหน้าแล้วตามด้วยหมัดหลังลอยเดินโอ้ ขอเสียงเชียร์เลยแล้ว โอ้โหหมัดโต้หมัดขวาโต้
เฮ้ย
โอ้นี่ครับ หมัดหน้าดีมากครับโปเดนแมนสุดยอดดูครับ มันจะแก้ทางด้วยไงจะแก้ทางยังไงครับโอ้โห หมัดหน้าโดนหมัดขวาสวนเข้ามา
Pressure.
ทำกันครับคุณรู้โดนขวาอีกแล้ว เอาเปลี่ยนการนะครับโอ้มวยสองกาดยอดมวยสองกาดครับผมซ้ายขวาสลับได้โดนขวาอีกเลย
James Tony.
หมัดมาขวาอีกแล้วโกลเด้นแมน โกลเด้นแมนนี่เป็นผู้หญิงนะครับผม โอ้โหอัปเปอร์คัทที่เมื่อกี้สวยมากเลย
Yeah, pressure, James.
โอ้โห สวยครับมีว่าไงมีว่าไง
Pressure.
โอ้โหยังตกนะได้มีออกแล้วออกแล้วครับผมโปรเดนแมนต่อยเดียวเลย โอ้โห
Pressure. Head and body shot.
โอ้ย
Pressure. Head and body shot.
โปเดน แมนเป็นผู้เดินเข้าหาหมัดหน้านี่โอ้โหหมัดหน้าสวยมากนะครับโอ้โห เบสิกมวยสากลสวยมากโอ้โห มีถึงตรงนี้ครับ ความหนักนี่อยู่ที่มีนนะครับผม เฮ้ย
Head and body.
โอ้โห โอ้โห มาดิ
Head and body.
โอ้มาดิมาดิมาดิ
Hit the body.
โอ้โหหมัดขวา โอ้ ขอหมัดนี้สวยนะครับแต่ไม่โดนโอ้โห เราใครจะสู้นะครับถ้าต่อยเนี่ยเลย1 นาทีสุดท้าย
Pressure.
โกลเด้นแมน หมัดหน้าดีมากเลยครับ1 นาทีสุดท้ายครับผม แต่ยังไม่โดนนะครับหมัดหน้าดีแต่ยังก็ยังติดการ์ดอยู่นะครับ
Follow with a shotgun.
40 วิสุดท้ายอ้าวเร่งแล้วครับเร่งแล้วเร่งแล้วครับ เร่งแล้วโดนแล้วมีนต้องต่อยแล้วโอ้โห ต้องต่อยบ้างนะครับมีนต้องออกมาต่อยแล้วออกมาเร่งแล้วเร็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 ว ออกมาเร็ว
สวย
โดนแมนว่าไง30 วิ30 วิ30 วิเร่งแล้วครับครอบแล้วแล้วตีสวนแล้วเร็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 ว เร็วเร็วขยันออกแล้ว30 วิเร็วโปรเดนแมนว่าไง โดนขวาสวนโอ้โหเบสิกทางหลบได้สวยครับมา เอาพี่ก็เสีย
1, 2.
50 กิโลแล้วครับถ้ามีมาเลยครับมา มีว่าไงมีขยับซ้ายขวายกโดดโดนซ้ายขวาเป็นลำตัวดีเป็นทั้งคู่หมดเวลาครับผม
โอ้เอามาแล้วแล้ว
เก่งมากเลยครับเก่งมากเก่งมาก
ทิวต่อเลย
มา
ว่าไงพี่วันนี้
ภูมิใจครับภูมิใจทำได้ดี
ภูมิใจ ตามไม่ดี
Well done, Paul. Well done. You got
เก่งมากครับ50 กิโลนะครับ
ว่าไงครับ ชิวๆ
มีหรือเปล่า
เห็นไหม
ใคร